สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีตุลในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ การทำนายนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับ คนที่ทำงานประจำนะคะ แล้วก็ช่วงที่สองนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระค่ะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนที่ทำงานประจำกันก่อนเลยนะคะ ว่าบรรยากาศการงานในเดือนพฤศจิกาขอโทษค่ะ พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้นะคะ คนที่ทำงานประจำนะคะ คุณได้ไพ่ราชินีถือดาบค่ะ ได้ไพ่เดอะซันค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่หนึ่งดาบนะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะ จะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็คือคนที่เกิดในราศีเมถุน ตุลเหมือนคุณหรือว่าราศีกุมนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าเดือนเนี้ย คุณค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองนะ แล้วก็ชาวราศีตุลคะ คุณเดือนนี้คุณอาจจะมีปัญหาที่ต้องเข้ามาให้แก้นะ หรือว่ามีการแข่งขันบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆค่ะนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามา หรือว่าการแข่งขันอะไรก็ตามนะ เดือนนี้เป็นเดือนของคุณนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จนะคะ ค่อนข้างที่จะสดใสนะคะ อนาคตการงานของเดือนนี้คุณได้ไพ่เดอะซันนะคะ สิ่งที่คุณทำวันนี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียงนะคะ หรือว่าเป็นใบเบิกทางที่ดีนะ สำหรับอนาคตนะคะ ที่ดีๆที่กำลังรออยู่ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะว่าเดือนนี้นะคะ เพราะด้วยความที่ว่ามันเกิดอาการแบบว่ามีการแข่งขันอะไรเงี้ยค่ะ คุณค่อนข้างที่จะเตรียมพร้อมมากนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี แต่เหมือนกับว่าคุณค่อนข้างที่จะ เหมือนแบบ ค่อนข้างระแวงเหมือนกันนะ ว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย กลัวที่จะมีปัญหากลัวความผิดพลาดที่จะเข้ามานะ แต่ว่าคุณก็ สามารถที่จะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ ค่อนข้างที่จะดีค่ะ เดือนนี้นะคะ ถือว่ามีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็มองเห็น สิ่งดีๆ หรือว่าบางคนอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นอะไรแบบนี้นะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทำอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่สองไม้เท้าค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ราชาถือถ้วยค่ะ เดือนนี้นะจะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณมามีอิทธิพลกับเรื่องการงานของคุณนะ เป็นผู้ใหญ่ชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นลักษณะของคนที่เกิดในราศี มีนกรกฎหรือว่าพิจิกนะคะค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเด่นๆก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างดูใจเย็นใจดีนะคะ เดือนนี้นะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะ เดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะ เหมือนกับ มองหาโลกใหม่ๆนะ ลองหาหนทางใหม่ๆอ่ะเกี่ยวกับงานน่ะว่าว่าคุณจะไปทิศทางไหนนะคะ อาจบางคนอาจจะแบบเริ่มมองงานที่แบบว่า แปลกใหม่เนาะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เคยทำอยู่นะคะหรือว่าแบบบางคนก็ที่เป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะปรับเนาะปรับทำนู่นทำนี่เพิ่มอาจจะไม่เหมือนงานเดิมที่คุณทำอยู่นะคะอาจจะแบบว่าถ้าขายตัวเนี้ยอาจจะฉีกแนวไปขายอีกแบบนึงอะไรเงี้ยอาจจะมองหาหนทางเพิ่มเติมเนาะที่จะทำให้ งานของคุณนะคะดีขึ้นนะคะหรือว่าพัฒนาขึ้นนะคะ เป็นความโชคดีนะเดือนนี้นะไม่ว่าคุณจะทำ อาชีพอิสระหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะมีเงินเข้ามาแบบที่ไม่คาดฝันนะคะมีงานที่ดีนะคะที่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้คุณแบบ เป็นก้อนใหญ่อะ แล้วก็เข้ามาแบบที่คุณแบบเฮ้ยไม่ทันตั้งตัวมาก่อนถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะโชคดีนะสำหรับเรื่องการงานค่ะแล้วก็คุณได้รับความช่วยเหลือนะหรือว่าได้รับความไว้วางใจนะจาก คนที่เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคนนี้ค่ะอาจจะเข้ามาช่วยเหลือหรือว่า มอบงานอะไรสักอย่างให้คุณนะคะหรือว่า คุณมีโอกาสที่จะร่วมงานนะกับคนที่โตกว่ามีประสบการณ์แล้วก็สามารถที่จะชี้แนะคุณได้นะคะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีอีกเดือนหนึ่งนะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนว่างงานเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่ว่างงานอยู่ได้ไพ่สี่ดาบค่ะ ไพ่ The Hierophant ค่ะ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ เดือนนี้นะ ใครที่ว่างงานเป็นเดือนที่คุณไม่อยากทำอะไรเลยอะนะ ชาวราศีตุลที่ว่างงานอยู่ คุณค่อนข้างที่จะอยากพักนะ บางท่านอาจจะเพิ่งว่างงานหรือว่า เพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตอะไรแบบนี้เนาะ เอ่อ เป็นไปได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นนะคะ ถ้าคุณว่างงานมานานแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดกับคุณในช่วงนี้นะ คุณอาจจะต้องแบบมีงานหรือว่ามีใครเข้ามาที่แบบต้องใช้ชีวิตอีกแบบนึงเนาะ แปลกใหม่นะ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่แบบเหมือนเพิ่งว่างงานนะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณแบบ พักอย่างเดียวเลยนะคะ คุณไม่ได้พร้อมที่จะทำอะไรนะ อยากจะพักเพราะว่า เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนเป็น ช่วงที่คุณแบบอยากอยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะ คุณไม่ได้มุ่งไปทางการทำงานหรือว่าหางานอะไรเงี้ยนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะใช้เวลากับการแบบ ทำบุญหรือว่าบางคนอาจจะไปเรียนรู้ศึกษาธรรมะหรือว่าสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรแบบนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะแบบใช้เวลาในการช่วยเหลืองาน ที่แบบเป็นงานการกุศลนะคะ ไม่ไม่ได้แบบว่าจริงจังในการที่จะหางานเนาะ เดือนนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่พักผ่อนกันแล้วกันนะคะ ค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรื่องการเงินของชาวราศีตุลนะคะ ว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ คุณได้ไพ่หกไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่ The Star นะคะ ก็สอดคล้องกับไพ่แบบการงานนะ เพราะว่าเดือนนี้นะ ก็คือสิ่งที่คุณพยายามต่อสู้แข่งขันมานะคะ คุณจะได้รับชัยชนะเนาะ มันจะมีรายได้มาจากตรงนี้แหละนะคะ เป็นรายได้ที่เข้ามา แต่ว่าชาวราศีตุลนะคะ เป็นคนที่เหมือนไม่นิ่งนอนใจอะ คุณกลับยังรู้สึกไม่มั่นคงกับสถานภาพแบบการเงินอะไรพวกนี้เนาะ สถานการณ์การเงินของคุณน่ะ คุณก็ยังแบบมีความระมัดระวังอยู่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ แต่อย่าไปเครียดกับมันมากเนาะ เพราะว่า งานที่คุณทำอยู่นะ ต่อไปก็คือจะสร้างชื่อเสียงเงินทองให้คุณนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยคุณได้ไพ่ The Star แล้วก็ก่อนหน้านี้นะ เกี่ยวกับการงานหลายๆคนที่ทำงานอยู่อะค่ะ มีโอกาสที่จะได้เงินเนาะ แล้วก็มีชื่อเสียง ซึ่งตรงเนี้ยจะสร้างนะคะ ชื่อเสียงตรงเนี้ยจะสร้างรายได้ให้คุณนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะสำหรับเดือนนี้ ชาวราศีตุลนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ